ผบตรต่อไป จะมาจากการสรรหาและ คัดเลือก เลือกตั้ง ทำไง รองผบตรยศพลตำรวจเอกทุกคน ใครอยากเป็นผบตร จะต้องแสดงความจำนง ต่อคณะกรรมการกตล คณะกรรมการกตลเราถอดนายกออกไปเราถอดรองนายกออกไป มาจากการเลือกตั้ง องค์ประกอบจะไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง คล้ายๆกอของอัยการคล้ายๆกตของศาล รองผบมาแสดงความจำนงสมมุติว่ามีอยู่สิบสอง สิบสองนายแล้วกัน อยากจะเป็นผบ มาแสดงวิสัยทัศน์กับคณะกรรมการกตล คณะกรรมการกตลซึ่งไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะทำการ คัดสรรสิบสองนายนั้นให้เหลือสาม ให้เหลือสามคน พอได้สามคนเสร็จเรียบร้อยส่งรายชื่อสามคนนี้ไปให้ตำรวจทั่วประเทศได้รับรู้ แล้ว ให้เรียกประชุมที่กองบัญชาการของแต่ละภาคแต่ละภาคแต่ละภาค สามคนนี้จับฉลากเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามได้เบอร์แล้วแสดงวิสัยทัศน์ผ่าน video conference ไปที่ภาคต่างๆให้ข้าการตำรวจยศพันตำรวจเอกขึ้นไปมาประชุมร่วมกัน ยศพันตำรวจเอกขึ้นไป พอหลังจากฟังวิสัยทัศน์ของรองผบที่ถูกสรรหามาเหลือสามนายเมื่อกี้ แล้ว เดินเข้าคูหากาเลยครับเลือกใคร ผมเองเป็นประธานกกตกทมอยู่ในขณะนี้ฮะผมอีกเป็นอีกสามปีผมจะส่งเครื่องเลือกตั้งอัตโนมัติไปให้ทุกกองบัญชาการเข้าไปกดเลือกปั๊บประมวลผลคะแนนมารวมที่สตช ได้ผบตร จะเป็นผบตรของ พระมหากษัตริย์และประชาชน